สวัสดีนะคะ พามาชมดอกไม้ริมทางนะคะ ดอกมากาเลตสีขาวนะคะ ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้และเคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครๆ หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง เสี้ยวนาทีก็มีความหมาย เปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้ ฉันหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ ส่องดอกไม้ริมทาง นะคะ สีม่วงนี่คือไม่รู้จักนะ <laughs> ไม่รู้จักชื่อ ดอกสีขาวนี่ก็คือมากาเลตนะคะ มากาเลตสีขาว น่ารักเนาะ สวยอ่ะ ริมทางบนเขานะคะ ช่วงหน้าหนาวก็ หิมะก็จะหนา ช่วงนี้ก็จะเป็น ดอกไม้สวยๆ ผักต่างๆขึ้นเยอะแยะค่ะ พามาส่องดูเล่นๆนะคะ สวยๆเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มา ชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ มีเมล็ดพันธุ์ด้วยนะ น่าจะใช่ เดี๋ยววันหลังจะลองขยายพันธุ์ดูนะคะ เอาเม็ดไปเนาะ มีหลายสีมากเลยเห็นตามทาง แต่ตรงนี้เห็นดอก ปลูกไว้เยอะเลย ก็เลยจอดรถมาเก็บภาพให้ดูกันนะคะ สวยมาก ทางด้านบนนี้ก็จะมี แคมปิ้งนะคะ จุด ตั้งแคมป์ชมวิวบนเขาสูงนะคะ สวยมากขอบอก เดี๋ยวถ้ามีโอกาส หน้าร้อนจะพาเพื่อนๆ มาแคมป์กันนะคะ ตอนนี้ก็ให้ชม วิวกันไปก่อนเนาะ ไม่ไกลจากบ้านแม่หมีนะคะ ขับรถมาก็ประมาณ กี่นาที ไม่ถึง 30 นาทีนะคะ ชอบอากาศที่นี่มัน เป็นเขาสูงที่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่เนาะ หน้าหนาวก็จะเป็นลานสกี นี่นะคะ ไปข้างบนนั้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนหน้าร้อนก็จะเป็นแคมป์ที่ตั้งแคมป์ต่างๆนะคะ เป็นรีสอร์ท เป็นอะไรเนาะ ผักเยอะมาก แต่ว่า เดี๋ยวจะพาขับรถชมวิว ด้านบนอีกสักนิดนะคะ เขียวชอุ่มพุ่มไสว ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร ฉันรู้ความจริงเป็นเช่นไร ฉันรักเธอเพราะใจอยากให้ หากใช่รัก เพียงเพื่อครอบครอง ไม่เคยร้องขอ รักต่อ ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด เพียงเธอรับรู้ มีฉันคอยห่วงใย สิ่งนั้นมันมากมายเกินพอ ขอเพียงได้คิดถึง แค่นี้ ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล แม้ใคร อยู่ข้างเธอ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่าง เต็มใจ ให้เธอ วิวสวยไหมคะ นี่ใกล้จะถึงจุด ข้างบนสุดแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ชมวิวไปนำด้วยกันนะคะ รักนะคะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย